สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้ว นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องสะอ่อนพัน มันเป็นต้นไม้เด้อค่ะก้างกิ่งมีบ่มีเบอร์แต่ว่ามีแต่ดอกค่ะ พันเอิญนั้นเคลลเฮสเตอร์ มันสิออกดอกช่วงช่วงอัน ช่วงงานนั้น งานกินไข่เนาะค่ะเนาะมันสิออกสะอ่อนพันค่ะเหลืองหมดเลยค่ะนี่ เคลลเฮสเตอร์เพราะว่าดอกสีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองเฮสเตอร์ เฮสเตอร์เพิ่นเอิ้นเนาะ เบิ่งเอ้ยอันไทยเบิ่งสอนงามพันล้นเหลืองามเขียวเหลือง ผสมกับอัน ต้นไม้ข้างล่างมันเป็นสีเขียวเนาะค่ะมันก็เลยดูงามตานะเขียวเหลืองงามเด้อค่ะ มันสิเป็นอันอันก้างยาวๆขึ้นมันทั้งต้นมันสิไม่มีแต่ดอกมันเลยจ้ะนี่ อันนี้ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วค่ะทางนี้ก็ได้ บานนี่ก็ ขนาดละค่ะบานนี่ สะโอนสีพันเนาะค่ะเนาะ สีไข่ไก่เอ้ยตุ๊กตาเอิ้น ลางคนมันก็มาปลูกอันเป็นอันเยอะๆแล้วมันก็ตัดตัดให้มันเป็นแบบอันหัวน่ะจ้ะมันก็ เหลืองไปหมดแหละค่ะ เวลามันออกอันหมดดอกแล้วมันออกใบก็เขียว เขียวเขียวเข้มๆอะค่ะ งามค่ะบ่ติละเมืองดอกไม้เนาะค่ะเนเธอร์แลนด์เมืองดอกไม้ อยู่กันเลยก็มีแต่ดอกไม้เต็มปิด อันนี้อยู่หลังโรงรถเอ้ยตุ๊กตาเด้อันนี้หั่น เบิ่ง สนามหญ้าสนามหญ้ากับอัน อันดอกอันอัน เฮสเตอร์อืม สะอ่อนพันค่ะ ความงามของดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ อันนี้ก็นะ เต็มมากค่ะนี่ไปก็เลยก็เห็นเหลืองเต็มหมดเลยนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้แค่ว่าส่วนน้อยที่เอ่ยถ่ายให้เบิ่งเด้ออันนี้ถ้าว่าอันหลังหลังเที่ยก็หลังที่ก็เป็นอันกลุ่มเหลืองไปหมดเลยค่ะ เหลืองเหลืองอ่อยเลยนะจ้ะสะอ่อนเอ้ย Tutaphafan เห็นแล้วหั่นเอาค่ะ อันนี้ก็ดอกไม้อัน มันสิออกอันมันสิบานช่วงบ้านงานประเพณีกินไข่เพิ่นกินไข่วาดไข่ล่ะค่ะเพิ่นก็อันเพิ่นก็ตัดกิ่งไปอันแต่งน้ำโตน้ำเตอเพิ่นน่ะงามตาค่ะอันนี้ก็ได้ เอาอีกบรรยากาศหนึงนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ดอกเฮสเตอร์เด้อสวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า